เฮ้ยนี่เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ตอนนี้สถานการณ์นี่แล้ว โอ้เกิดเชี่ยอะไรขึ้นนี่แล้วโอ้ชิบหายเลยไง ตายไอ้บุกผู้เกียร์ทั้งหลายเหรอมึงยิงกูมึงตายแล้ว นั่นใครมาโอ้มึงเจอคนแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงชักจะทำบาปเกินไปนะมึงเจอกูได้ไปดูขอไปเกมลังก่อน
นี่เจอปืนกูไปเดียก
เออเจอโลกกับมังกู
โอ้ย
เข้ามา
เจ็บมากเลยนี่เจอปืนกูเอ้ยโอ้ยเหี้ยกูโดนดู เหี้ยกูโดนโอ้ยสัตว์เลย นี่คือเสียงที่ขาโดน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
แห่กูมาแล้วยิงแม่งเลยว้าว
มึงใครจะกินหลังหัว
แม่
มานี่
ไงมึงมานี่เลยสัตว์
เราคนสิ่งอะไรตัวไม่ได้
บอมยิงละ ใครจะกินหลังกูวะ มึงเอง
ราชทีนาทีดีวะ
โอ้ชิบหายเลยไอ้ที่โต๊ะกู
มาเลยมาสู้กูโอ้ยเจอไฟเผาไปเลยโอ้ย เรียบร้อยตายคน โอเคไงต่อไปมึงกลับมาเลย เออสูผิด
โอ้ยโดนกูเพียง
นี่มากเลยนะ
นี่
ใครวะ
แค่มึงไงนี่แน่ แค่แค่มึงตายเนี่ย
ไหน
ทำไมไม่ตายวะแม่
ตบมาหูไม่สิไปหนึ่งไปไกลตีกูเลยฮ่าฮ่าโอ้ใครก็หัวมึงไม่คิดจะควบมึงไม่ต้องคิดตายครับอีวุฒปีไหนเอ้ย
ปืนกูไอ้สัตว์ปืนกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวจะมาดึงออกให้นะ
เฮ้ยใครวะ
แม่งจับทีวีไม่
เฮ้ยจับหัวผม โดนแทงไอ้เหี้ย
กูหน่อย พยายามยิง โอ้ยกูโดนไว้ว่าเชี่ยไม่ยิงไม่ออกวะไอ้สัตว์ยิงดิโอ้ยปืนในข้างไอ้สัตว์ เฮ้ยโอเคน่าจะเขาน่าจะหายดีแหละ
โอเคหายเป็นปกติแล้ว วะคามุย
เดี๋ยวทีวีบูเมนมึงลืมกูหรือเปล่า
นี่เลยปรสิตเป็ดเอ้ยมาเอ้ย
เอ้ยพวกบ้าเอ้ยที่พวกผมแก
เลยนี่ตายไปสิผู้เขียน
นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนี่ฉันทำอะไรลงไปนี่ฉันทำอะไรลงไป โอ้ย นี่ฉันโดนควบคุมมันเหรอนี่ฉันโดนควบคุมมันเหรอเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเกิดบ้าอะไรนั่นนายเองเหรอ นั่นนายเองเหรอ นั่นนายเองเหรอฉันขอไปก่อนนะนะขอไปพักฟื้นก่อน
โอ้โห ช่วยได้ไปเลยเนาะโอ้ยเป็นไรอย่างนั้นก็เยี่ยม กดไลค์ซะ